คุณเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหม คนที่กินวิตามินซีทุกเช้าเหมือนมันคือเวทมนต์กันหวัดจากเทพเจ้า แต่สุดท้ายผ่านไปไม่กี่วันก็ยังนั่งจาม น้ำมูกย้อยอยู่ดี แล้วก็พูดปลอบใจตัวเองว่า คงยังไม่ออกฤทธิ์มั้ง เอ้า แล้วจะกินไปทำไมทุกวันถ้ามันไม่ช่วยกันหวัดจริง แต่ก่อนจะรีบโยนเม็ดวิตามินซีทิ้ง ขอให้ฟังมีนาก่อนนะ วิตามินซีไม่ได้หลอกลวงนะ มันคือสารอาหารสำคัญที่ร่างกายต้องการจริง ๆ ช่วยสร้างคอลลาเจน เสริมภูมิคุ้มกัน และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเก็บกวาดของเสียในร่างกาย เรียกว่าเป็นแม่บ้านของร่างกายเราเลยก็ว่าได้ แต่ปัญหาคือ คนเราไปยกให้วิตามินซีเป็นฮีโร่กันหวัด ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น เรื่องนี้มันเริ่มมาจากนักวิทยาศาสตร์ระดับตำนานชื่อลินุส พอลลิงเจ้าของรางวัลโนเบล2สมัยน่ะ เขาเคยออกมาบอกว่า การกินวิตามินซีในปริมาณสูงจะช่วยป้องกันหวัดได้ คนก็เชื่อสิจ๊ะโนเบลพูดทั้งที แล้วโลกก็แตกตื่น ร้านขายยาแทบแตก คนแห่ซื้อวิตามินซีกินเหมือนขนม แม่บ้านบางคนถึงขั้นซื้อมาสต็อกไว้เหมือนทอง แต่หลังจากนั้นวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ก็เริ่มออกมาสืบสวน และพบความจริงที่อาจทำให้หลายคนปวดใจนิดๆคำตอบคือสำหรับคนทั่วไปที่ร่างกายแข็งแรง การกินวิตามินซีทุกวันไม่ได้ช่วยป้องกันหวัดได้จริง มันอาจจะช่วยแค่ให้หายเร็วขึ้นนิดนึงเท่านั้นเอง งานวิจัยบอกว่ามันอาจจะช่วยลดระยะเวลาเป็นหวัดได้ประมาณ 1 วัน ใช่ 1 วันเท่านั้น ฟังแล้วน้ำตาจะไหล ไม่รู้ว่าน้ำมูกหรือความผิดหวัง แต่ก็ยังมีบางกรณีที่วิตามินซีอาจจะช่วยได้จริง อย่างพวกนักกีฬา มาราธอน ทหาร หรือว่าคนที่ต้องเผชิญกับความเครียดทางร่างกายสูงมากๆ เพราะในสภาวะแบบนั้น ร่างกายต้องการสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าปกติ วิตามินซีก็เลยช่วยเสริมภูมิให้ไม่ล้มง่าย แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปวิ่งข้ามประเทศหรืออยู่แถวขั้วโลกใต้แล้วก็ การกินวิตามินซีเม็ดใหญ่ทุกวันอาจแค่ทำให้คุณได้ฉี่แพ้มากขึ้นเท่านั้นเอง พูดถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยว่า แล้วควรกินเท่าไหร่ถึงพอดีคำตอบคือ ผู้ใหญ่ทั่วไปต้องการวิตามินซีวันละประมาณ 75-90 มิลลิกรัม แต่คนส่วนใหญ่ดันจัดหนักวันละ1,000ถึง2,000 มิลลิกรัม เพราะคิดว่ายิ่งมากยิ่งดี ซึ่งไม่จริงเลยนะ ร่างกายเราไม่ได้เก็บวิตามินซีไว้ได้ มันละลายน้ำได้หมด และสิ่งที่เกินจากความจำเป็นก็จะถูกขับออกทางฉี่ทั้งหมด สรุปคือกินมากก็เท่านั้น แถมยังได้ของแถมเป็นอาการปวดท้องหรือท้องเสียอีกต่างหาก ในบางคนที่กินเยอะเกินไปยังเสี่ยงนิ่วในไตอีกนะ จากจะกันหวัดกลายเป็นวิ่งเข้าห้องน้ำแทน แล้วทำไมคนถึงยังเชื่อว่ากินวิตามินซีแล้วไม่เป็นหวัดคำตอบง่ายๆเลยคือ ใจมันเชื่อนี่แหละ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า placebo effect หรือผลจากการคิดว่าดี พูดง่ายๆ คือ ถ้าคุณเชื่อว่าวิตามินซีช่วย ร่างกายคุณอาจตอบสนองตามนั้น เหมือนเวลาคุณดื่มกาแฟดีแคฟแต่ยังรู้สึกตาสว่าง เพราะสมองมันเชื่อว่าได้คาเฟอีนแล้วนั่นแหละ มันคือพลังของความคิดล้วนๆ อย่างไรก็ตาม วิตามินซีก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์นะ มันยังช่วยเรื่องผิวหนัง หลอดเลือด และระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมได้จริง แต่ไม่ใช่ในระดับป้องกันเชื้อไวรัสทุกชนิดเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่คุณเคยดู มันไม่ใช่เกราะพลังเวทมนต์หรอก มันก็แค่เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งในกองทัพภูมิคุ้มกันของคุณเท่านั้นเอง ดังนั้น ถ้าคุณอยากไม่เป็นหวัดบ่อย ลองหันไปโฟกัสที่สิ่งพื้นฐานก่อน เช่น นอนให้พอ ดื่มน้ำเยอะๆ ล้างมือบ่อยๆ ออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารครบ 5 หมู่ แล้ววิตามินซีจะช่วยเสริมได้อย่างเหมาะสมมากกว่า เหมือนนักฟุตบอลดีๆ ที่ต้องมีทีมสนับสนุน ไม่ใช่เล่นคนเดียวแล้วจะชนะทั้งแมตช์ได้เอง อีกเรื่องที่หลายคนไม่รู้คือ หวัดไม่ได้เกิดจากขาดวิตามิน แต่มันเกิดจากไวรัส ซึ่งตอนนี้มีมากกว่า 200 สายพันธุ์ที่ทำให้เราเป็นหวัดได้ คุณกินวิตามินซีจนกลายเป็นส้มลูกใหญ่ทั้งตัว มันก็ไม่ได้ป้องกันไวรัสพวกนี้อยู่ดี ดังนั้นอย่าคาดหวังว่าวิตามินซีจะยืนถือดาบกันเชื้อโรคให้คุณหน้าประตูจมูก เพราะมันไม่ทำแบบนั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าการกินวิตามินซีเป็นกิจวัตรทุกวันก็ไม่ได้แย่นะ อย่างน้อยมันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราดูแลตัวเอง แถมยังมีผลดีอื่นๆ เช่น ช่วยให้ผิวใส ฟื้นฟูแผลไว หรือแม้แต่ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ใครอยากหน้าใสสุขภาพดีจะกินต่อก็ไม่มีใครว่า ขอแค่ไม่กินเกินจนท้องปั่นป่วนก็พอ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือ วิตามินซีไม่ใช่ฮีโร่กันหวัด แต่มันคือเพื่อนช่วยดีๆ ที่ช่วยให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้น แต่ไม่ใช่ตัวหลักที่จะกันเชื้อโรคได้ทั้งหมด เหมือนทีมฟุตบอลที่ชนะได้เพราะเล่นกันเป็นทีม ไม่ใช่มีนักเตะคนเดียวที่ยิงทุกลูกได้เอง และอย่าลืมว่าสุขภาพดีมันไม่ได้เกิดจากเม็ดวิตามินเดียว แต่มันมาจากการนอนดี กินดี ออกกำลังกายดี และคิดดีด้วยนะ อันหลังนี่สำคัญสุด ส่วนวิตามินซีให้มันเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีพอ ไม่ใช่เจ้านายใหญ่ที่ต้องทำทุกอย่างให้เรา เพราะสุดท้ายแล้ว หวัดมันไม่ได้กลัววิตามินซีหรอก มันกลัวคนที่ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอต่างหาก ถ้าอยากป้องกันหวัดจริง ๆ ก็เริ่มจากสิ่งง่าย ๆ ที่ทำได้ทุกวันก่อน เช่น ล้างมือก่อนกินข้าว นอนให้พอ และอย่าเครียดจนร่างกายอ่อนแอ เพราะถึงแม้คุณจะกินวิตามินซีเป็นลัง แต่ยังนอนตี 3ทุกวัน ยังไงก็โดนหวัดเล่นงานเหมือนเดิมแน่นอน สรุปคือ วิตามินซีดี แต่ไม่ใช่ยาวิเศษ มันคือเพื่อนร่วมทีมในกองทัพสุขภาพของคุณ อย่าคาดหวังว่ามันจะกันไวรัสได้เหมือนใส่เกราะ แต่ให้มันช่วยเสริมพลังให้ร่างกายคุณแทน และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะ มีนาอยากให้คุณแข็งแรงทั้งกายและสมอง พร้อมสาระฮาๆทุกวันเลย แล้วคุณล่ะ เป็นสายกินวิตามินซีทุกวันหรือสายป่วยค่อยกินกันแน่ คอมเมนต์บอกมีนาหน่อยสิ